กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
สบายดีป่าลุง
ใกล้สิฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ยน้องแบงน่ะยับมานั่งหนาเลย พอไก่ได้เป็นอะไรพอไก่เนี่ย
ไปพี่น้อง
หนาวแห้งบ่พอไก่อ๋อ อีหนาใหญ่มันรับเลยอีหนาใหญ่มันอิ่มขนม <laughs> เออรับอีกหนาใหญ่อิ่มขนมหัวแล้วหนาใหญ่นะมันเห็ดที่รับหนาใหญ่นะหัวแล้วหัวแล้วโอ้โหมันรับอีหลีแบ่ง
ครับว่าสิ
แบ่งหนาใหญ่รับ ป้าดอะไรเฮ้ยเลยหนาใหญ่นะ เฮ้ยรับอีหลีเฮ้ยเอ้ยกูคิดว่าเห็ดเอาเฮ้ย หนาใหญ่รับแล้วรับไปเทหนาใหญ่ โอ้บ่ปากอีได้แบ่งแบ่งหนาใหญ่บ่ปาก น้องก็หัวควันอยู่ หัวควันเอ่ยหยัง ฮอดใส่แล้วฮอดแล้วเฮ้ย
เราเดียว
ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านหน้ามุงโอ้สาวนี่ยังนอนอยู่ ป้าแบ่งสมนาใหญ่เธอเอื้อยเจ้าน่ะลูก เอื้อยเจ้าขึ้นหนาใหญ่แท้ไอ้สมีนี่ ไอ้สมีเอ้ยสั่งเลยสมีเอ้ย สมีนอนแล้ว พอไก่นี่เมื่อยบ่พอไก่นี่
มีเวียกเคยมืออื่นนะมีเวียกอยู่บ้าน มืออื่นเศร้านะไอ้มีเวียกนะเอ้ย อ่าอาชีพสิได้นอนอยู่ในโม่งนี่แหละมื้อนี้เนี่ย
มานอนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเบาไก่เพิ่นสิไปเวียกเพิ่นก็เลย มานอนค้างคืน ฮะ ใช่หนาใหญ่เลยโอ้ยยังบ่ตื่นอยู่นะบักใหญ่ ป้าหนาสมกระดกกระเดาะหนาหนาคือไอ้แบ่งเลยเนาะ
เรียกเรียก
หนาอันเดียวเลยกับไอ้แบ่ง
เรียกนี่เรื่องนี้
ใช้ลูกจะจื้ออยู่บ่ลูกบ่
เออ
จะจื้ออันยาอยู่บ่ลูกบ่ไอ้แบ่งบ่จื้อเด้ไอ้แบ่งบ่ได้มาแต่โดน
แซงพี่ป่า
เจ้าเลยตัวข่อยตะกี้ข่อยอยู่จุนยา ข่อยถามอีหยังอะนะเฮ้ยแสงพี่ปอบเด้เขาเจ้าไรพี่ปอบ พี่น้องเอ้ยเพิ่นตัวดาวเรื่องตะกี้ว่าแสงพี่ปอบไพ่หยดเนาะเจ้าเนาะ
นั่นนั่น
ใช่โอ้ยยังนอนคือเก่าอยู่เนาะหนาใหญ่นี่หอดเลย น้องก็หัวควันเอื่อย คือหัวควันเอื่อยแท้ลูก
ยังอ่ะ มา
อืม
มาเนาะ
อืม
มากับมา โอ้เจ็บเด็กครบเลย
อ้าบ่ได้ซื้อเมตาเลบซ้ำคือบ่แวะซื้อแหละ โอ้ยลืมเฮ้ยเอ้ย เจ้ากันเนาะ มีอยู่เมตาเลบอยู่เฮือนนะ
โอ้กัน
ตายแล้วต้นนี่
อ๋อนั่นนี่
ใช่คือวันนี้แห้งเจ็บแล้ว
อืม
อืม
เจ็บเงาเจ็บตีน
ยายแบ่งปิดหาดแล้วบ่ยายเจ้านี่
อ้าวเพื่อนหลังใหม่ได้ไหม
อ้าวเพื่อนไผนี่น่ะ ป้า โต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  เพื่อนพวกไก่ยาก็ยิ้มเป้ยแล้วเห็น เห็นหลานมายิ้มยิ้มเลยยิ้มเป้ยรถยางออกมา <laughs> ป้าเฮือนคือมางามแท้บาทนี่
ยาหูอยู่ ว้าว
โอ้ว้าวอีกเด้เฮ้ย
อืม
ว้าวไปลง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 
เย็น
ลงไปบ้าวอยู่ลุ่มผู้ไป
ถามหย่าเด้อ โอ้หย่าเจ้าจะเงินงามเที่ยวสิ
ว้า ดีเลย
มีมึงสินอนทันบ่มี
ลูก ดี
<laughs> น้องนะปุกลูกลูกอยู่กับลูก ลูกนะแม่น้องอะ นอนเสื้อไปไปนอนอยู่ลุมผู้ไปไปนอนอยู่บนหญ้าผู้ไป
ได้ตัวน้อยมาอีกตัวหนึ่ง
เพิ่นว่าว่าป้ายาได้เฮือนใหม่เพิ่นว่า
ผมมาหน่อยได้ไหมตัวหนึ่ง
นั่น
เรียกผม
ไอ้แบ่งสิเอาเมื่อแล้วบาทนี่คือปีฐานเด้อแท้ซะนาง
เป๊ะเป๊ะ
กูเรียกผมกูวันยังไพ่ผม
ท่านได้ปิดห้านอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้นะ
ใจยาก
เออ โอ้ตื่น
มันโดดมันโดดหยองเลย
ตื่นตื่น
เป๊ะเป๊ะ
เออกูย่าน
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เห็นบ่
เป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวพ่อ
ฮะยัง
มาเนาะ
เออ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เอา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 ยาได้ เอามึงตายมึงตาย
ข้าเจ้าให้แบบนี้แม่ข้าเจ้าให้แบบนี้นะว่าสิโดดขึ้นเจ้า
มึงตาย เอาอย่าไปเฮ็ดได้มันโดดขึ้นนะโอ้ยน่ะก็อันนะฮะอีเมฮักอีซาตั้งหน่อยกะ
มาเป๊ะ มา
นี่
อืมอ้าวอันตัวใดมามันคือออกตัวเดียวสะ
เอามาแต่นุ่นสูง
เออ
นี่ไม่สิอันฮักอะไรเดือนหนึ่ง
ตัวใด
นี่
เออ ตัวใดฮักอะไรเดือนหนึ่ง
เนี่ยนะที่ไทยเดือนหนึ่ง
เออสิออกอีกเลย
อืม
เอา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 บานนี้เอา
พ่อออกกำลังกาย
พอออกกำลังกาย ป้ามันคือแรงเสืองแทนที่เสือจะนะมันแรง มันเรืองแสงมันแรงเสืองว่าซั่น
เป๊ะ
มันดื้อ เออแม่
โหอีพ่อน้ำแห้งบ่พ่อ
เงียนเท่ากับพี่น้อง น้อยขี้เกียจนะ
ตุ้ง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 
โอ้งามเลยที่มือกลางหมุ่ง
เออเพิ่นว่าย่าย่าคือได้เฮือนงามแท้เพิ่นว่า ย่าคือได้เฮือนงามแท้เด้เพิ่นน่ะ
มาบ่ท่านนั่งรถไทยตามเมื่อนี่พานั่งรถไทยนะเมื่อนี่ประมาณท่าน
เออ บ่ ไปพาพากันไปทางใดเลย
น้องง่าย สีขาวง่ายๆเย้
เอ อ เพิ่นว่าป้าย่าย่าเฮ็ดเฮือนใหม่เพิ่นว่า <laughs> อยากคุยแบงนี่ ได้ขายดีอยู่บ่ซะนาง
บ่ได้ขายอยู่
เอออิหยังแหละอันนี้
สิ
เออ อิหยังอันนี้
น้ำมันกินกับลาบ
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ลาบก็เฮ็ดบ่
เฮ็ด
ขายหมดเลยบ่นี่
ลาบกระเบิดแล้ว
ป้าขายดีดีเนาะ
หาสิบไม้พู
ป้า
เรียสี่ไม้ค่ะ
บ่อืม ขายดีเลย เพิ่นข้าวเปียกก็ได้ขายอยู่
บ่เมื่อนี้บ่ขายเพื่อสั่งถ้วย
เออได้ขายที่จาน เฮ็ดลายแนวมันก็ได้ขายอยู่ดอกเฮ็ดลายแนว
เจ็บกับพ่อ
หื
เจ็บกับพ่อ
น่ะ
ยาบ่ ไปไปกินยาปะ
มาพี่นาวได้มาพี่
หนาว
มาพี่นาว
หนาวกว่าอยู่เฮือนอีก
เออ
เอออันมื้อน่ะอยู่เฮือนบ่หนาวมาพี่ผัดหนาวบัดนี้อยู่เฮือนหนาวมาพี่แห้งนะ
เอาไปอยู่ไหนมา
เรื่องอย่าซ้อมกันเลย
เอาไปอยู่ไหนมันถึงจะอุ่น ยิ่งอ่ะ แกแม่งเหรอ
พากันหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
กินแขวแห้ง
ห่วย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 ขอย่านขอย่านเด้ขอย่านเด้แบงขอย่านเด้
โอ้ยตูดให้ออกนะ
กินดากะมาอยู่บ่ซะนาง กินดากะมาอยู่บ่ เออ ลูกหลานน้อยนี่ก็มาหลินเยอะ
ท้องแห้ง ฮะ
เออ
มันหนาว
ไหน
ถึงมาแล้วมากมันหนาว
เป็นกระโตอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ เออ ของเราเป็นกระโตเนาะ
ก็หนาวเลยบ่ได้บ่ได้มา
เออ เออ
หนาวแห้ง
หนาวแห้งยังวะ หนาวพี่น้องเอ้ย ปุ้ยห้องน้ำใหม่
อันนี้มามายืนข้างในเนี่ย นี่ถ้าเรื่องมันถ่ายถูกถ่าย
อัน ติเขาเจ้าโอ้ยทักบ่ติก็ได้เขาเจ้า
ไป
อืม
เดี๋ยวมันสิทอนว่าข่อยมักงามเลยของน้ำข่อยก็งาม
อืมปุ้ย
ของน้ำข่อยก็งาม
งามระบาด
เอาเลยเกือบใส่เกือบเข้ามาได้ยังนี่
อะไรเออ
ได้ คือว่ากะเหลเหรียญใช้
เออ เออนะเนาะ
เด้แม่ไปซื้อใหม่นะ
หากอันคือว่ามันจ้อมกว่าเก่าเนาะสสงสัยเขาใส่แผ่นอันนี้เนาะเนาะเฮ้ยเนาะหักหักพอดีงามซ้ำนี่
ใส่เพชรนี่เข้าไป พอดีเป็นตะเพงบ่
เออห่างหายคือมันห้องกว่าเก่าหะนะหักพอดีเป็นตาแพงซ้ำเนี่ย
อืม พอดีแบบนี้อ่าน
เอออ่างแบบนี้ก็งามเนี่ยเนาะเห็นแบบนี้เนาะ
อันนี้นะแม่ให้เขาจะเอาลงให้จังซั่น
ว่าเรียนสูงอ่ะ
ไปซื้อไปซื้อใบมาตัดพอดีเป็นสามร้อย
ตัวใด
อืม
มาตัด
อิหยังแม่เออเขาก็ว่าอยู่มันคือต่ำแม่นบ่เอาลงอันนี้
ตามได้แม่ตัดให้ลง
เออเขาก็ว่าอยู่
เออ
แต่ว่าข้าเจ้าข้าเจ้ายังไม่เท่านี่สั่งเอาสั่งเอาไม่เท่าสั่ง
เห็นบ่ข่อยยังว่ามันคือน้อย
เออ
เออ
สั่งให้เฮ็ดให้ได้ข้าเจ้า
เออถ้าอายุน่ะจะยัง สลาดเนาะจนเก่งเนาะ
ข้าเจ้าน่ะบ่ฮู้เลยเนาะข้าเจ้าน่ะ
อันมันสูง
เขาว่าอยู่มันคือต่ำเขายังว่าเด้
อันบ่เอาลงบ่ได้บ่บ่บ่ข่อยอยากได้พอดีงามอันแม่เฒ่าคนเตี้ยแม่เฒ่าคนบ่สูง
คือห้องน้ำอยู่อยู่เพื่อนนะเพื่อนไปเผาห้องน้ำสูงแต่ได้พี
ย่ามอันตักน้ำเลยแม่
สูงโพดเนาะเฮ้ยเนาะ
บัดแม่ย่ามแม่เฒ่าหัวซักไผสิมาเอาคืนอยู่ผู้เดียวในห้องน้ำว่ะ
ลูกเขาน่ะจะใส่ตังใส่ตัง
อีอีอี บ่อีอีแม่น่ะเราเฮ็ดกันเล็กน้อยเราอันบ่อยากให้เข้าไปอันน่ะเด้อ่า
บัดนี้ว่าแล้วแล้วบัดร้านข่อยมากก็อาบบ่ถึงแล้วว่ะ
อืมบ่ถึงแหละ
ร้านข่อยก็คนเตี้ย
<laughs> มีผู้เตี้ย
อ่า น้ำกระเด็นหน่อย
กระเด้งแล้ว
น้ำเห็ดอะไรประตูข้างในเนาะ
มันต่ำบ่
อืมจะเห็นประตูข้างในน่ะก็บ่กระเด้ง
อืม ประตูข้างใน
อันมันเป็นน้ำมันกบนี่แม่มันกินออกนอก
อืม
ถ้าประตูเขาในน่ะบ่ได้กระเด็นออกนอก
อืม
นั่น มันย่ามอาบไป ตัวอย่างมันเพิ่นและอาบทุ่มทุ่มทุ่มจะออกนอก
เออเจ้าหั่นแหละมาอ่านอาบน้ำแห้งๆได้นี่นะพึ่งพึ่งหมดแหล้วทั้งสวยหน้าทั้งอาบน้ำ
แห้งไว้เนาะแห้งแม่ทูห้ากันแล้วแม่ก็ออกไปเห็นกับเขาได้
โอ้ยนี่ก็ติดงาน
เห็ดเอาได้สำนี่เด้อแม่เฒ่า
อืมงามแล้วบัดนี้
นี่ตัวนี้แหละเราไปตีผิดนะโอ้ยตีผิดเลยแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าจังไรมา
งามอหลีสีพื้นน่ะเนาะ
ตาสุขุด
สิสงสัยสิสนั่งสลองมื้อแลงนี่บ่จัก
โอ้ยบาดนี้นอนอยู่ห้องน้ำก็ได้บาดนี้
เฮ้ยบอกมีไปเด้อนอน
เออสาธุมานอนห้องน้ำเด้อมื้อแลง <laughs> ฉันยังนอนอยู่ห้องน้ำพู้น
อันตัวนี้นะสิเอา คันมีแนวแยกสิมาแยกตัวนั้นบ่อยากไร
อ้าวตู้ตู้ซักผ้าไปไว้ซะเออ
นี่หามตัวนั้นล่างมัน
อืม
อันน่ะ
ล่างขึ้น
ฮะอะไรบ่เนี่ย
ล่างแล้ว มันบ่ออกจะว่าสิไป เห็นได้สิออกสั่งเอ้ยถามสั่ง
เอาน้ำมันบ่จักน้ำมันบ่ออกบ่
เขาว่าให้ไปถามอันในหมองเขาเจ้าคายกะโลนะมันสิมีน้ำยาครับ
อืม
คันเป็นกะโหลแบบนี้นั่นยาแบบนี้มันสิบอกมันสิบ่มุมอันนี้มันเป็นล็อกมันลงตามล็อกมัน
บ่
อืม
ย่านว่าเอาน้ำมันแอดซังกระส่วนจักก็สิได้บ่จ๊ะ
บอก
อ๋อ
อันนี้มันเป็นล็อกมันมุม
แล้วติดงามดีเนาะ
อืม
เป๊ะเลย ไม่ว่าเขาเจาะละเอียดเขาให้แซงอ่ะ
อัน
อืม
เขาอ่อนเขาอ่อยเนี่ย
บานี้พออ้อยมันติด อันหัว หัวมุมตัวนี้มันมันสิเจออีเนาะสร้างเห็นให้เฮามันสิเจออีกไปได้ พออ้อยก็ติดไปติดไปติดมาพอมีมา มาถั่ว เข้าป่าเข้าป่ามันสิเข้าป่าบ่มันหัวหมุนไงเห็ดให้มันหมุนไปนั่งบ่ นั่นนะกันหัวหน้ามาครับ มาว้าวโลกว่าซั่นบัดย่างเข้ามาเบิ่งเออเนาะอันขี้ไล่ผัดสิตื่นต้นเมนเด้อห้องน้ำไม่ถามนี่นั่นน่าไม่ถามก็มาทั่วอีกเลยค่ะเจ้าว่า
อะไร
เขาเจ้าก็เลยแปลงให้อีก
เจ้าคือบ่นั่นใช่เจ้าคือบ่ ชื่อสะโคกมาใส่ตัวสะโคกมาใส่ถูกมาใส่
มันสูงสูงกว่าปกติ
เฮ้ยแต่แต่ว่าซักอัน แต่ว่าอันนี้นะสิสะอาดกว่าซักโครกได้ซักโครกมันสิมีแบบที่บ่คือเฮือนเฮานะ
มันสูง
บ่
อืมบ่คัก
อืมเขาเขาสบายดีแล้วบ่
คอยว่าแบบแบบ
เออ
สบายดี
สบายดีพี่น้องมาก็ส้มลืมลืมลืมสบายดี
กำลังสิจบ
อู้จนจนสิจบคลิปลืมสบายดีพี่น้อง
แบบแบบนี้สบายอนามัยง่ายสะอาดอีก เห็นบ่อยู่เฮือนน่ะไปตะนั่งบ่เจ้าอู้ไปแล้วผัดบ่ไปแล้วผัดยังย่อเอาคือเก่าบัดนี้
โอ้ยอันนี้ ยาแนวนะเมยังบ่ทันได้เสร็จจ้า
อืม
เสียดายแต่ การขันเพื่อนเนี่ยเราต่ำเลย
อืมนี่นี่เสียดายตัวนี้แล้วมันบ่ขึ้นเป็นแผ่นถ้าเป็นแผ่นนี่โอ้ยงาม
แต่งาม
อันแรกโตหักเป็นคนว่าว่า เอาเครื่องแผ่นนี่แหละประหยัดงบว่าซั่น
<laughs> ประหยัดงบว่าว่าแล้วจึงต่อขึ้นอีกเครื่องแผ่น
ต้องอีกเครื่องแผ่นเป็นได้บ่
เออ เออว่าแล้วจึงต่อขึ้นอีกเครื่องแผ่น หากแล้วสีเก่าแล้วเนาะ
อืม หักสร้างว่าเอาออกก็ได้ได้ ต้องได้เสร็จเสร็จเสร็จ
สองเนาะสองไป
ซองแล้วถ่ายแล้ว
ไป
ถ่ายแล้วอีพอนะ <laughs> ถ่ายอีพอแล้วอีนี่ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบแล้วพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อมาส้มห้องน้ำเบา มาส้มห้องน้ำใหม่งา เบาไก่พี่น้องเอ้ย กลับสบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อ เป็นได้ได้ห้องน้ำใหม่
โอ้ย
ดีใจอยู่บ่
เขาอยู่นี่บ่
<laughs> ถามสำนึกหน่อยเนาะ กลับสบายดี สงสัยมือหนาสิได้ใส่บริการอยู่ผู้ติดกะโลนี่ เด้อเฮ้ยเด้อมาเจ้าเห็ดห่านเลยจื้อไว้เด้อใส่บริการ
เจ้าเห็นข่าวไหมเนาะ
<laughs> อืมกลับสบายดีพี่น้อง